ฮัลโหลสวัสดีท่านด้วยนะครับ อยู่ผมเล่นทำไมกับ Worst Piece นะฮะ เกมนี้นะเป็น map แนว ไม่เชิง One Piece ก็เชิงอะนะฮะ เกมแนวคล้ายๆกับ Second Piece นะ ที่แบบเราต้องฟาร์ม หาของตีบอสก็คือเอามา craft ของนั่นนะฮะ อันนี้เป็นคนสร้างเอ่อ Cross Piece นะกับ Weak Piece อะใครเคยเล่นเดี๋ยวขึ้นหน้าปกไว้ดูเนี่ยเกมนี้เลยนะครับนะ ใครที่เคยเล่นบอกเลยว่า บอกแล้ว map เขาดีจริงนะฮะเอาล่ะก็นี้เราจะมารีวิว map ใหม่ของเขากันนะครับนะ โดย map นี้มีชื่อว่า Worst Piece นั่นเองอย่างที่พูดไปแล้วต้นคลิป บอกแล้ว map นี้ตอนนี้มีแค่พวกเอ่อผลปีศาจเอ่อ สุคุนะโกโจฮาคารินะฮะหลายๆอย่างหลายๆตัวเลยนะครับนะตอนนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กันแล้วก็สอนเล่นไปด้วยไปในตัวนะฮะ เกมนี้ครับเวลตันอยู่ที่ สองพัน นะ มีค่าเงินอยู่ สอง อย่างคือเงินธรรมดากับเงินม่วงนะครับ แล้วก็มีระบบ trade อ่า trade ของได้นะครับนะ มี item นะ item นี้ item item เปิดให้ดู นี่กระเป๋าเก็บของนะ ผมก็ฟาร์มไปเยอะอยู่อะนะฮะฟาร์มไปเยอะมากเลย มีซิกไอด้วย นะฮะยังทำอะไรไม่ได้นะ เป็น secret แล้วก็ stat เกมนี้นะจะตันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับนะ แล้วก็เวลตัน สองพัน นะ บอกเลยว่าฟาร์มง่ายมาก ส่วนการฟาร์มอ่ะเดี๋ยวบอกไปฟาร์มง่ายนะครับ วิธีการฟาร์มแล้วก็มีส่วนของพวกเกาะนี้ โดยสามารถฟาร์มโดยแบบอย่างนี้ได้แบบ ตีมอนธรรมดาโดยที่ไม่ต้องรับ quest ก็ได้ หรือจะรับ quest เพื่อเพิ่ม เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะ อ่ากด X คาชิโมะ อ่ะชิบหายแล้ว bug เฉยเลย ช่างมันนะเดี๋ยวผมค่อยบอกแอดมินแล้วกันนะ นี่นะจะเห็นแล้วว่าปิงเวลได้มาสี่หมื่น เอ็กซ์ พี สี่หมื่นห้านะก็คือฟาร์มง่ายนะเกมฟาร์มง่ายแล้วทำไมเอ่อ ฟึบ อ่าฟึบฟึบมันจะปิดหมดแล้วกลัวมันนี่มันได้ขึ้นมาช่างมันเถอะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิวพวกสกิล skill ดีกว่านะส่วนการฟาร์มเนี่ยไม่ต้องกลัวทุกคนว่าก่อนไหนก่อนไหนนะ เราสามารถกดเข็มทิศได้ดูนะนี่เดี๋ยวลูกเข็มทิศนะจะชี้ว่า เวลไหนอ่าสมมุตินะเวลร้อยห้าสิบนะครับมันก็จะเปลี่ยนเกาะไปเรื่อยเปลี่ยนเกาะเรื่อยๆเปลี่ยนเกาะเรื่อยๆจนกว่าจะเวลตันนะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวพวกสกิล skill เกมนี้ดีกว่าเป็นไงบ้าง เราจะรีวิวโกโจนะคาชิโมะเหมือนจะ bug อยู่โกโจนะครับนี่ skill Z นะเป็นการดูดมานะเป็นแบบอ่าสายเวทสีแดงอะใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไร เอ่อขออนุญาตแป๊บนึงมันต้องเปิดเอฟเฟกต์นะทุกคน สักห้าไปแล้วก็ reset stat ปั๊บ เมื่อกี้ผมอัพเป็นดาบนะ เกมนี้นะครับ melee นะก็คือการเอ่อเป็นหมัดนะฮะไม่เกี่ยวอะไรกับมากมายนะเป็นสไตล์หมัดเฉยๆนะครับนะให้เราไปอัพที่ special ฮะ special เนี่ยจะบวกในส่วนของ damage ผลปีศาจ damage เอ่อ skill พวกโกจงโกโจนะฮะนี่ประมาณนี้โคตรแรงนะฮะ skill Z เป็นระเบิดนะหลายคนที่เคยรู้จักกันดีๆนะมันระเบิดบึ้ม X ฮะเป็นการดูด เออเขาเรียกว่าใส่เวทสีฟ้าปะเออสีฟ้าสีฟ้านะฮะ ก็กดไปบึ้มได้ นะฮะส่วน skill C นะเป็นเอ่อใครรู้รู้รู้อยู่นะมุเกนนะครับก็คือเราจะ ต้านทานการโจมตีทุกอย่างนะครับนะบอกเลยว่าโกงมากนะครับแบบฟาร์บอสที่โคตรดีนะผมใช้อยู่นะ อ่า ไป ต่อไปเรามาสอน ฟาร์มดีกว่าว่าฟาร์มไงให้เวลเร็วๆนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับเอ่อเดี๋ยวพาไป ซื้อ quest อ่าก็คือเราสามารถรับ quest ได้สูงสุดสาม quest นะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูสมมตินะ ก็คือผมทำได้สาม quest นะตอนนี้ยังไม่ซื้อเพิ่มนะนี่ หนึ่งสองสาม ประมาณนี้ บอกเลยใครที่ใครๆก็รู้นะว่า quest แบบนี้คือดีมากก็คือเราสามารถตีทีเดียวแล้วแบบได้เวลแบบมหาศาลเลยนะครับนะเดี๋ยวพาซื้อกันว่าซื้อไหนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะไงมาก็คือเด้งทีเดียวเลยนะครับนะแบบสาม quest ทีเดียวเสร็จเลย นะครับมาวิธีซื้อนะให้เราหันหน้าตรงนี้เห็นก่อนรู้ไหมเรา warp ไปฮะ บินไป บิน ตอนนี้มีผลบินแค่ผลเดียวนะก็คือ light กับ light dark นะก็คืออ่าผลแสงผลแสงธรรมดากับแสงมืดนะฮะอ่ะ นี่เลยนะครับวิธีซื้อ quest นะซื้อนี้ ราคาอันแรกนะคือห้าหมื่นนะครับนะก็เป็นสองอัน แล้วก็สามอันเรื่อยๆนะครับนะเหมือนจะซื้อได้หมดสี่ครั้งนะแต่เหมือนว่าผมจะ bug หรือเปล่าไม่รู้นะไม่อะไรนะเดี๋ยวค่อยบอกแอดที่หลัง นะครับ ก็เราสามารถซื้อ quest ได้เกาะนี้มีอะไรบ้างซื้อ quest ซื้อ trade trade เนี่ยถามว่าดีไง trade นะครับจะบวก buff damage นะอ่ะเดี๋ยวผมใช้อยู่เป็นของเอ่อ trade ของโทจิเนอะจะบวก strength ยี่ห้าเลือดยี่ห้าซอสยี่ห้า special ยี่ห้าคือบวกทุกอย่างอ่ะทียี่ห้าหมดเลยนะครับ stat เกมนี้ไม่ได้เวอร์นะแล้วก็จะมีบอสเกิดทุกๆห้าทีเพื่อเอาฟาร์มของนะครับมีตู้กาชากาชาเนี้ยผมแนะนำให้ไป up level ก่อนนะตรงนี้นะครับรับ quest นี้ก่อนจะเป็น quest เกมบอล quest นะก็คือเป็นหาฮาคารินะครับสุ่มครบ หนึ่งพัน ครั้งจะได้ของเอามาทำฮาคารินะ อ่ะบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะใช้ห้า gem นะ ส่วนการสุ่มผลปีศาจนะที่อยู่นี้นะฮะ ตอนนี้ผลปีศาจมีหมดเอ่อมันจะมีสี่ผลปะสี่ห้าผลวะ ล่องหนบอมสั่นสะเทือน dark light light dark ห้าผลเออประมาณนั้นนะครับนะดาบก็มีมาเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าเล่มนะมีคานะโยรุโทจิคาชิโมะเซเบอร์เดี๋ยวเรารีวิวกันนะครับนะอ๋อลืมบอกใส่โค้ด วิธีใส่โค้ดนะครับเราใส่งี้ C O D E โค้ด release นี่โค้ดนี้นะจะได้เงินแล้วก็ได้เงินม่วงนะครับนะใส่ไปเลยนะครับอันนี้ผมได้ไปแล้วไงเลยไม่ได้นะครับนะเอาละมาเดี๋ยวเรารีวิวอาวุธกันดีกว่านะ ก็เหมือนว่าจะอาวุธจะใช้ได้แค่ไม่กี่อย่างนะฮะเดี๋ยวเราไปสอนหาด้วยแต่เดี๋ยวก่อนขออนุญาตไป ตีบอสก่อนนะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีมาอ๋อแล้วก็มีสายเวทมีหลายอย่างนะมีสุคุนะโกโจเอ่อฮาคาริแล้วก็มาดาระมาระเนี่ยทำยากหน่อยนะครับบอกเลยหาโคตรยากอ่ะ ผมยังไม่ได้เลยอืมมาระนี่หายากหายากจริง เดี๋ยวเราจะมารีวิวมาดาระกันนะฮะทีหลังแล้วสอนหาด้วยนะสอนหาอื่นด้วยทุกคนวันนี้แค่รีวิวอ่ะอันนี้เป็นสุคุนะนะครับนะเราตีเลยว่ะปึ๊บ สิ่งที่เราต้องมีนะครับไม่ต้อง อะไรก็ได้แรงๆหนึ่งอัน ได้เวล อี พี เยอะมากนะครับแล้วก็จะมี สายเวทย้อนกลับ reverse สายเวทอ่ะเดี๋ยวขอให้สอนหากัน ปึ๊บ อ่ะนี่เป็นอ่าโกโจนะก็คือกด C นะเห็นปะมันจะทำอะไรไม่ได้เราไม่ได้เนี่ยโคตรขี้โกง นะฮะแล้วเราก็ตีไปเนี่ยสแปมตีกด X กด Z บอกเลยโคตรขี้โกงอ่ะเนี่ยปั๊บปั๊บ ไว้ กด Z ตีตีกด X ตีดูด ตีอ่าสวยนี่ไงเรียบร้อยนะครับแล้วก็การตีบอสหนึ่งตัวนะเราได้ส่วนของนี่ไปด้วยเชดนะครับเชดอันเนี้ยเปิดแล้วจะได้ของนะนี่ผมได้เงินที่เกลือที่ผายเลย นะฮะไปต่อไปรีวิวฮาคาริกันดีกว่าส่วนสอนทำเดี๋ยวให้สอนทีหลัง นี่ผมเปลี่ยนแล้ว นะฮาคารินะว่ามีทั้งหมดสี่ skill นะมีเอ้ยมีห้าเด็เอ๊ะสี่วะสี่เด็มี Z นะฮะเป็นการปล่อยตู้ตู้คอนเทนเนอร์ทับหัวตายนะ ส่วน X ก็เป็นรถไฟ โคตรเท่ส่วน C นะเป็น gimbal ก็คือระเบิดอะ แบบมันต่อยแบบบึ้มแล้วก็ระเบิดนะ ส่วน V มันจะไม่มีนะส่วน F นะเป็นการเต้นโยอืมอืมโย มันจะเอา damage มั้งไม่แน่ใจโย เราเต้นก่อนนี่นะฮะเรียบร้อยเสร็จแล้วเหมือนการ buff damage นะ damage จะแรงขึ้นนะครับนะอ่าก็จะ cooldown อยู่ที่ร้อยกว่าวิเลยนะครับนะฮาคาริเนาะ เดี๋ยวเราไป รีวิวอาวุธกันดีกว่าทุกคนไป เอ้ยบินสิลูก อ๋อฮาคาริยังไม่หมด อ้าว ลูกพ่อไม่บินอ่ะกดอะไรผิดวะ ลูก อ้าวช่างมันเถอะอยู่ดีไม่มีช่างมันเดี๋ยวรีวิวกันดีกว่านะแล้วสอนหาว่าอาวุธหาไงบ้างนะฮะก็คลิปนี้เราสอนหาอาวุธกันด้วยนะจ๊ะ อย่างแรกเลยนะครับคาตานะนะคาตานะนะครับจะอยู่ที่เกาะแรกเนอะจะเป็นในส่วนของคาตานะ ผมก็มีอาวุธครบแล้วแหละทุกอันแล้วมา ปึ๊บ อ่าตัวนี้เลยนะครับนะนี่คาตานะนะครับเราจะได้จากการใช้ไม้สิบอันใช้ iron นะครับห้าอันก็คือเราจะหาจากตรงนี้เลยอันนี้ drop ไม้อันนี้ drop เหล็กนะฮะอ่าสามารถตีได้เลย skill คาตานะไม่มีอะไรมากครับก็คือ skill Z นะเป็นการปล่อยขึ้นดาบไปเหมือนทุกๆเกมนะฮะนี่แค่นี้ ต่อไปเป็นอาวุธในส่วนของ โยรูนะฮะเป็นอาวุธอันดับสองนะ โยรู นะฮะ ส่วนเซเบอร์นี่จับไม่ได้วะเดี๋ยวผมหาที่ที ปึ๊บบินไป ลูกทำไมลูกไม่บินให้พ่อลูกลูกลูกเป็นหายเนี่ย ใช่มัน โยรู้นะครับจะอยู่ที่เกาะหิมะนะจะอยู่ด้านหลังนะอ่าขอแค่ทุกคน ผมว่าผมจะบินไม่ได้ นะให้ไปทางนู้นนะเดินไปขออนุญาตเอ่อกระดึบไปแล้วกันนะอาจจะนานหน่อยก็ขออนุญาตกระดึบไปแล้วกันกระดึบกระดึบไป ปึ๊บ ต้องเข้าใจทุกคนนะเกมเพิ่งเปิดนะครับอย่าอะไรมากนะจ๊ะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะ นะบอกเลยแต่แบบดี เอาล่ะสำหรับโยรุนะครับจะหาได้จากด้านบนเลยนะฮะจะเป็นเอ่อโยรุหาจากเอ่อไม้ยี่ห้าอัน เอ๊ะไม้เหล็กวะไม้ยี่ห้าอันนะกับ iron black นะก็คือตรงนี้นะครับสามารถตีบอสตัวนี้ได้นะครับเพื่อเอานะ นี่จะอยู่นี่เลยนะครับใช้เงิน สองแสนห้าหมื่น นะแล้วก็สามสิบ black iron แล้วก็ wood นะนะตีบอสได้นะครับ skill มีทั้งหมดสอง skill นะมันจะมีสอง skill มี Z กับ X นะฮะ ก็คือเป็นการปาดไปเหมือนเดิมเหมือนทุกเกมเดี๋ยว X ก็ ระเบิดบึ้ม cooldown นาน X cooldown นานบึ้มประมาณนี้นะครับ damage ก็ค่อนข้างรุนแรง นะครับอาวุธหาง่ายๆเนาะ ต่อไปเซเบอร์แล้วกันเซเบอร์นะเป็นเกาะอยู่เกาะลิงนะ เฮ้ยบินได้แล้วกูบินได้แล้ว อ๋อรู้แล้ว ผมรู้แล้วแหละค่อยบอกแอดมินแล้วกันนะ รู้แล้วไปบินไง ปึ๊บ อ่ะส่วนเซเบอร์นะครับมันจะมีส่วนของเหมือนจะค่าหัวปะหนึ่งพัน reputation เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นค่าหัวปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะใช้ หนึ่งพัน นะครับนะก็เซเบอร์มีสอง skill นะครับนะมีการปาดด้านหน้ากับระเบิดวงนะครับซึ่งระเบิดวงนี้ค่อนข้างที่เก่ง เป็นอาวุธแบบ epic นะนี่ Z กับ X นี่ก็เหมือนเป็นการปล่อยฮาคินะฮะ อ่าประมาณนี้ต่อไปนะเป็นคาชิโมะเนี่ยรีวิวไม่ได้แต่โทจิรีวิวได้ โทจิจะได้จากการตีบอสที่เกิดทุกๆเอ่อตรงกลางทุกๆห้าทีนะครับนะแล้วก็ จะมีในส่วนของการสุ่ม trade เออลืมบอกเออ trade ที่ผมบอกโทจิที่บอกตรงนู้นนะอันดับแรกเออนะตรงนั้นเลยนะครับนะ จะมีโอกาส ได้มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ป่ะแล้วก็หาอาวุธโทจินะครับจะเป็นนี้ ของอุปกรณ์ของโทจิจะเป็นในส่วนของอันนี้ฮะ material นะฮะเป็นเอ่ออันนี้นะ นี่ Heaven Spear นะ Spear เออนะฮะ ประมาณนี้นะ ปิดไปปึ๊บ นะฮะ ฟิว บินดิลูกบินเออนะเดี๋ยวดูโทจิเลยดีกว่านะ บอยโทจิเนี่ย โอ พี โทจิเนี่ยทำได้จากเอ่อเกาะ สายนะเดี๋ยวผมรีวิวอีกที Z ฮะนี่จะการฟันด้านหน้านะ damage ไม่แรงมากเพราะผมไม่ได้อัพ stat ส่วน X นะเป็นการ damage ฟันรัวๆนะอ่า C เป็นการพุ่งฟึบ V กับ S เนี่ยไม่มีนะมีแค่สองมีแค่สาม skill นะมันเป็นแค่ดาบนะมันไม่ใช่พวกหมัดนะฮะ โทษลีอ๋อเนี่ยโทจิเกิดก็สามารถตีโทจิได้นะครับนะเพื่อไปหานะ อ่ะ สับก่อสร้างนะครับที่สอนหาก็คืออ่าสายเวทย้อนกลับเนี่ยจำเป็นสุดๆโคตรๆถ้าทำได้ผมแนะนำให้ทำสายเวทย้อนกลับก่อน ที่เหลืออย่าพึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเอ่อโกโจเนี่ยอย่าพึ่งเลยทำสายเวทย้อนกลับก่อนนะตรงนี้ ใช้เงินม่วง สองหมื่น แล้วก็ใช้ สามสิบห้า โค้ด Energy Charge ก็คือจะหาเนี่ยการตีบอสทุกๆห้าทีนะจะมีการ drop บอสที่ drop แน่ๆคือ โกโจกับซูคุนะนะฮะก็สามารถตีได้เพื่อหานะส่วนโทจินะทำตรงนี้เลยนะครับก็เอามีดยัดปากมันนี่เลยใช้ สองพันห้าร้อย เงินม่วงนะครับนะ ประมาณนี้เนอะไป มีอะไรให้เรารีวิวอีกอะมีแค่นี้ปะโทจิมีนี่ ส่วนเอ่อไอ้คาชิโมะเนี่ยต้องสอนหาคลิปหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในอีก quest หนึ่งนะ คาชิโมะเนี่ยจะทำต้องใช้เวลพันนะเดี๋ยวผมบอกเลยกันนะ จะเป็นบอสสุ่มตรงนู้นนะเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน ก็คือให้เราไปที่เกาะไอ้นี่ฮะเกาะเขาเรียกนะเกาะสุ่มผลปีศาจเนี่ย นะฮะเกาะสุ่มผลปีศาจไปเลย บินไป นะฮะถึงแล้วนะครับนะฟืบมาถึงแล้ว นะฮะ อ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใช้เวล หนึ่งพัน เนอะก็ให้เรากดไปฮะจะเป็น mission นะก็คือสุ่ม quest นะครับนะให้เราไปทำนะครับไม่ว่าจะเก็บกล่องตีบอส เอ่อตีมอนช่วยเหลือเด็กน้อยที่กำลังหวาดกลัว เก็บถ้วยต่างๆนะเดี๋ยวมาสอนคลิปหน้านะครับก็มีโอกาส drop นะครับในส่วนของคาชิโมะเนอะ นะฮะส่วนคลิปนี้ก็มีวันนี้กันทุกคนนะส่วนผลปีศาจก็สุ่มตรงนี้ บอกไว้แล้วป่าวะบอกแล้วเนอะเนี่ยสุ่มนี้นะครับสุ่มไปใช้ยี่สิบห้าเงินม่วงนะ ไปใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับให้มาสุ่มผลปีศาจเอานะครับแนะนำให้หาผลแบบเอ่อกุล่าดาร์กเนี่ย ดีถ้าได้แสงยิ่งดีแต่แสงเนี่ยโอกาส drop คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบอกไว้ก่อนนะฮะอ่ะก็จากคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายในคลิปหน้าเรามาสอนหาพวก เอ้ยไม่ใช่ดิเออเดี๋ยวสอนหาพวกของฮาคาริหาอะไรพวกนี้อะไรเยอะแยะเพื่อน